สวัสดีครับก็กลับมาพบกับวิดีโอนะครับที่จะมาแนะนำทิปและก็เทคนิคการใช้งานคอมพิวเตอร์ในชีวิตประจำวันกันนะครับ ซึ่งทางช่องของเราก็จะได้นำเอาคลิปวิดีโอสั้นๆเกี่ยวกับการใช้งานคอมพิวเตอร์มาฝากท่านเป็นประจำนะครับ สำหรับวันนี้ก็จะมาแนะนำวิธีการติดตั้งโปรแกรม Adobe นะครับ Adobe Reader นะครับ Acrobat Reader นะครับทำยังไงนะครับ ตัวโปรแกรม Acrobat Reader นะครับก็จะเป็นตัวโปรแกรมที่ใช้ในการอ่านไฟล์ พี ดี เอฟ นะครับ แล้วก็ใช้งานได้ฟรีนะครับท่านสามารถที่จะดาวน์โหลดจาก อินเทอร์เน็ตนะครับแล้วก็มาใช้งานได้เลยนะครับ มาดูวิธีติดตั้งกันเลยนะครับก่อนอื่นก็ ให้ท่านเชื่อมอินเทอร์เน็ตก่อนนะครับ แล้วก็ไปที่ Google นะครับ พิมพ์นะครับ Acrobat นะครับ Reader เข้าไปนะครับ ลักษณะนี้นะครับ Acrobat Reader เข้าไปนะครับ แล้วก็คลิก Enter นะครับ มันจะมีลิงก์นะครับที่เรา จะไปดาวน์โหลดโปรแกรมนะครับ ก็คือไปตรงนี้นะครับ http get adobe นะครับ com reader นะครับ เมื่อขึ้นตรงนี้มานะครับท่านก็คลิกเข้าไปเลยนะครับ มันก็จะมีสาม step นะครับ T step one of T download software นะครับ ก็ มันก็จะมีสองเวอร์ชันนะครับเวอร์ชัน ฟรีนะครับแล้วก็เวอร์ชัน Pro นะครับ ตัวนี้ก็ option นะครับก็คือ จะติดตั้งโปรแกรมเหล่านี้ไปด้วยไหมนะครับเวลาติดดาวน์โหลดโปรแกรมตัวนี้มานะครับ ถ้าท่านไม่ติดตั้งท่านก็ติ๊กออกนะครับติ๊กออก ติ๊กออกนะครับเสร็จแล้วก็คลิกตรงดาวน์โหลด Acrobat Reader นะครับ ไฟล์ก็จะประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดเมกนะครับ ตัวโปรแกรมก็จะถูกโหลดมานะครับโหลดมาพร้อมติดตั้งนะครับ เมื่อโหลดมาเสร็จปุ๊บนะครับก็ท่านก็ ดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับดับเบิลคลิกเข้าไป ตัวโปรแกรมก็จะทำการ install นะครับก็คือทำการดาวน์โหลดไฟล์นะครับจาก อินเทอร์เน็ตนะครับมาจากเครื่องของเรานะครับ โดยปกติแล้วการติดตั้งโปรแกรมมันก็ไม่ยากนะครับนะท่านก็แค่ดับเบิลคลิกนะครับแล้วก็กด next ไปนะครับ นะ มันก็จะติดตั้งลงในเครื่องได้เลยนะครับ ตัว Acrobat ตัวนี้นะครับก็จะเป็นเวอร์ชันนะครับที่มีชื่อว่า ดี ซี นะครับ ดี ซี ตัวล่าสุดนะครับ ไฟล์มัน หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด เมกนะครับ ก็จะใช้เวลานานหน่อยนะครับนะก็ รอแป๊บหนึ่งนะครับ เมื่อตัวโปรแกรมนะครับดาวน์โหลดจากอินเทอร์เน็ตมาเสร็จเรียบร้อยนะครับ ตัวโปรแกรมก็จะทำการ install นะครับ installing นะครับก็คือทำการ ติดตั้งนะครับโปรแกรมเข้าไปในเครื่องเราให้เองอัตโนมัติเลยนะครับ โดยที่เราไม่ต้องไปทำอะไรเยอะแยะนะครับ เราก็รอนะครับจนตัวนี้นะครับมันเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็น่าจะเรียบร้อยนะครับ เมื่อติดตั้งเสร็จนะครับก็จะขึ้นตัวนี้ขึ้นมานะครับก็คือ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับถ้าท่านอยากเปิดเข้าไปใน โปรแกรม Acrobat Reader เลยนะครับตัวนี้มันจะถูกติ๊กอยู่แล้วนะครับ ถ้า Finish นะครับท่านกดปุ่มตัวนี้นะครับมันก็จะเปิดตัวโปรแกรมขึ้นมาเลยนะครับ ผมลองปิดไปก่อนนะครับแล้วก็ Finish นะครับเสร็จแล้วเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับในการติดตั้งโปรแกรมนะครับ ทีนี้เวลาจะใช้โปรแกรมนะครับท่านก็คลิกตรงนี้นะครับเริ่ม start นะครับมันก็จะมี ตัว shortcut นะครับทางลัดเข้าสู่โปรแกรมขึ้นมานะครับตรงนี้นะครับ Acrobat Reader DC นะครับคลิกเข้าไปนะครับ ก็จะเป็นหน้าตาของโปรแกรมนะครับก็ลองเอาไปปรับใช้งานดูนะครับตัวโปรแกรมนี้ก็จะเป็นตัวโปรแกรมฟรีนะครับท่านสามารถที่จะ ดาวน์โหลดนะครับ ตัวโปรแกรมนะครับมาใช้งานแล้วก็ติดตั้งลงในเครื่องได้เลยนะครับแต่หากอยากต้องการที่จะ ให้มันมีความสามารถเยอะกว่านั้นนะครับท่านก็สามารถที่จะ ใช้โปรแกรม เวอร์ชัน Pro ได้นะครับก็ คลิกเข้าตรงนี้นะครับลองใช้ดูก่อนก็ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นทิปมาฝากสำหรับวันนี้นะครับในเรื่องของการติดตั้งโปรแกรม Acrobat Reader DC นะครับก็ลองเอาไปปรับใช้งานดูนะครับแล้วพบกันใหม่ครั้งหน้าอย่าลืมกดติดตามกด subscribe ช่องเรานะครับเพื่อรับชมคลิปวิดีโอใหม่ๆนะครับ แล้วก็ถ้าเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็โปรดกดแชร์ให้เพื่อนๆได้เรียนรู้ไปด้วยกันครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ